สวัสดีครับ ผมออฟนะครับจากทีม Samsung Monitor นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา Unbox นะครับสินค้าตัวใหม่กันนะครับซึ่งถ้าเกิดใครกำลังมองหาจอที่ไว้สำหรับทำงาน ดูหนังหรือว่า เล่นเกมจอตัวนี้นะครับสไตล์มินิมอลแน่นอนสำหรับจอตัวนี้มีชื่อว่า Smart Monitor M80C หรือจะเรียกง่ายๆ สั้นๆว่า M8C ก็ได้เข้าใจเหมือนกัน สำหรับเจ้า Smart Monitor M8C ตัวนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับความละเอียดที่เป็น 4K 60 Hz Panel VA นะครับ แล้วก็รองรับมาตรฐาน HDR10 ด้วยนะครับ สไตล์มินิมอลแบบนี้นะครับ เอาไปตั้งที่บ้านรับรองถูกใจทั้งพ่อบ้านและแม่บ้านแน่นอนครับ อุปกรณ์ที่มีให้มาในกล่องก็จะประกอบด้วยตัวจอครับ ขาจับจอ สาย Type C สาย HDMI นะครับปลั๊ก power รวมไปถึงกล้องกับรีโมท สำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าจอตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ดูเจ้าตัวนี้ก่อน จอตัวนี้นะครับมีแถมรีโมทมาให้ด้วยนะครับรีโมทตัวนี้สำหรับไว้ทำอะไรนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ จอตัวนี้ผมใช้ต่อเพียงแค่ปลั๊ก power เพียงแค่เส้นเดียว ก็สามารถเปิดที่ตัวจอตัวนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าจอตัวนี้มีสมาร์ททีวีเข้ามาใส่ในตัวจอ Monitor ตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจไปครับ เราสามารถที่จะใช้งานมันได้เลย โดยที่เราไม่ต้องต่อ PC หรือโน้ตบุ๊กเลยก็ตาม สำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับ ก็รองรับนะครับสำหรับแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Apple TV นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดผ่านเจ้าจอตัวนี้ได้เลย นอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับสายคนทำงานก็ยังมีตัว Microsoft Office 365 นะครับ สามารถที่จะดึงข้อมูลผ่านคลาวด์ที่ทำงานนะครับ มาทำงานที่บ้านได้ เพียงแค่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดนะครับที่เป็นบลูทูธหรือ wireless ก็ได้นะครับ พร้อมที่จะทำงานที่บ้านได้ทันทีเลย นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกแอปแอปหนึ่งนะครับที่อยู่ในตัว Smart Monitor ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Smart Thing ไม่ว่าจะเชื่อมต่อ แอร์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้าหรือทีวีนะครับ ก็พร้อมที่จะสั่งงานผ่านเจ้าตัว Smart Monitor M8C ตัวนี้ได้เลย สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับที่มีมาให้ก็จะมีตัว Type C นะครับซึ่ง Type C ของทาง Samsung เนี่ยก็สามารถที่จะรับส่งข้อมูลได้นะครับส่งสัญญาณภาพได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้นะครับโดยที่ชาร์จไฟตัวนี้จะได้ 65 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วพอร์ตถัดมาก็จะเป็นตัว HDMI นะครับ HDMI ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับแล้วก็ตามมาด้วยพอร์ตที่เป็น USB Type A อีก 2 ช่องด้วยกันในส่วนที่เป็นพอร์ตของที่เป็น Type A ตัวนี้นะครับ2ช่องนี้นะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อตัวเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น wireless ได้นะครับหรือไม่ก็ถ้ามี USB Type A ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว USB Flash Drive นะครับก็สามารถที่จะมาแสดงผลข้อมูลผ่านตัวจอ Monitor ตัวนี้ได้เลยนะครับข้อดีของพอร์ต Type A ตรงนี้นะครับซึ่งต่างจากจอ Monitor ทั่วไปนั่นก็คือไม่ต้องต่อ hub ในการเชื่อมต่อนั่นเองนะครับสามารถที่จะเสียบแล้วแสดงผลที่หน้าจอได้เลย สำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับเห็นอย่างนี้นะครับมันไม่ได้เพียงแค่ตั้งไว้โชว์ได้เฉยๆนะครับจอตัวนี้ไม่ได้เป็นขา fix นะครับหรือพูดง่ายๆว่าจอตัวนี้สามารถที่จะปรับระดับได้นั่นเองตามสรีระร่างกายของเราที่ใช้งานนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับสามารถที่จะปรับ ขึ้นนะครับปรับลงได้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถที่จะก้มเงยได้นั่นเองนะครับ นอกจากก้มเงยแล้วนะครับสังเกตว่าจอตัวนี้มันพิเศษกว่า ตัวอื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าจอตัวนี้สามารถที่จะทำ Pivot ได้นั่นเองนะครับ การทำ Pivot ตัวนี้นะครับสามารถทำได้ทั้งซ้ายและขวานะครับตามความต้องการหรือว่าตามสายที่เชื่อมต่อด้านหลังได้เลยนะครับ ตรวจสอบสเปคจอกันนะครับด้วยโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้ก็มีความละเอียดอยู่ที่ 4K นะครับ หรือ 3840 คูณ 2160 นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของโหมด HDR นะครับก็สามารถที่จะเปิดโหมด HDR ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้รองรับ HDR 10 พัทอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าสีตัวนี้นะครับก็จะรองรับอยู่ที่ sRGB 99% นะครับ ในส่วนของ Type C นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อสายที่เป็น HDMI เข้ากับหน้าจอ นะครับก็สามารถที่จะแสดงผลจากโน้ตบุ๊กเข้าสู่ตัวจอได้เลยนะครับเพียงแค่สายเส้นเดียวนะครับแล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ยังสามารถที่จะชาร์จไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นพอร์ต USB Type A นะครับเราก็ยังสามารถที่จะเสียบ USB ที่เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับเข้าตัวจอแล้วยังสามารถที่จะเปิดคอนเทนต์หรือว่าจะเป็นเพลงหรือว่าไฟล์ข้อมูลดูได้ด้วยในส่วนของ DeX Station นะครับก็คือเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้ากับมือถือที่เป็น Samsung แล้วก็ใช้งานในโหมดของ DeX ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ 1 ตัวก็ว่าได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวมือถือตัวนี้นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดใครใช้มือถือที่เป็นสาวกตระกูล Apple ก็ยังที่จะสามารถเชื่อมต่อกับตัว AirPlay 2 กับตัวจอได้ด้วย สำหรับเจ้าตัว Smart Monitor ตัวนี้นะครับ ในตัวของมันเองเนี่ยมันยังมีลำโพงในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็คือให้มา 5 วัตต์ 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็สามารถเปิดเสียง test ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเสียงยังดังไม่จุใจนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อลำโพง soundbar ต่างๆ ผ่านบลูทูธเข้ากับหน้าจอได้เลย สำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาตัวนี้นะครับ เปิดตัวอยู่ที่ราคา 22,990 บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.samsung.com เท่านั้นนะครับ เฉพาะ www.samsung.com เท่านั้นนะครับ ในส่วนของการรับประกันนะครับ ตอนนี้เรารับประกัน 3 ปี On-Site Service นะครับ ตั้งแต่ไซส์ 24 นิ้วเป็นต้นไป ก็สามารถโทรผ่าน call center ได้ที่เบอร์ 1282 ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้เจ้าตัว Smart Monitor M8C ตัวนี้นะครับ รีบกดเข้าไปดูใน www.samsung.com ด่วนมีจำนวนจำกัดหรือเปล่า ต้องลองไปกดดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ